เอาละครับพี่น้องสำหรับเรื่องราวของการปลดหกศิลปินของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบฟ้าผ่าครับพี่น้องเนาะหลายๆคนก็ตั้งข้อคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับฤดูกาลนี้เนาะครับหลังจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปิดวงมาบันหมาดครับพี่น้องอ่าก่อนอื่นก็ต้องขอ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำโดยเฉพาะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่ขู่สู่คนครับพี่น้องเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้นะครับกลับไปทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับข่าวนะครับหลายๆแพลตฟอร์มหลายๆช่องด้วยกันเองนะครับได้ลงข่าวเกี่ยวกับการปลดศิลปินนะครับหกคนจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องเนาะเฮ็ดให้นะครับแฟนคลับแฟนเพลงนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับช็อกและก็ใจหายไปตามๆกันครับ อ่ะครับพี่น้องครับไปเบิ่งรายชื่อของหกคนหกศิลปินนี่นะครับเป็นผู้ใดแน่ครับ คนแรกครับพี่น้องไดมอนด์ฤทธิไกรครับพี่น้องนี่บ่ได้ไปต่อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับก็ได้มาโพสต์ใน เพจนะครับของไดมอนด์ฤทธิไกรบอกว่า ขอขอบคุณเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณบอสโจสอนุชและทีมผู้บริหารทุกคนที่ได้ให้โอกาสไดมอนด์ได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานบนเวทีแห่งนี้จากวันแรกจนถึงปัจจุบันไดมอนด์ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์หลายๆอย่างจากที่นี่ได้พัฒนาตัวเองหลายๆอย่างขอบคุณมิตรภาพดีๆจากทุกคนในวงสาวน้อยขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับไดมอนด์และ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยที่คอยสนับสนุนเรื่อยมานะครับ บทสรุปของเรื่องนี้ไดมอนด์ไม่ได้ร่วมเดินทางไปกับวงต่อนะครับซึ่งเป็นดุลพินิจของทีมผู้บริหารได้ตัดสินอย่างชัดเจนครับน้อมรับและเคารพในการตัดสินของทีมผู้บริหารครับสุดท้ายนี้ขอชี้แจงแจ้งอย่างชัดเจนอีกครั้งผมในนามไดมอนด์ฤทธิไกรได้ยุติบทบาทหน้าที่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับขอบพระคุณครับอีกครั้งลงชื่อไดมอนด์ฤทธิไกร เอาหลังจากที่ไดมอนด์ นะครับได้โพสต์ลงไปแล้วก็ได้มาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์อีกต่อว่าครับ เหตุผลที่ได้ออกไม่ทราบอย่างชัดเจน แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้ไปต่อทั้งวงหนึ่งและวงสองนะครับต่อสุดท้ายนี้ยังคงเป็นกำลังใจให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิมครับอ่าแล้วเพิ่นก็มาแสดงความคิดเห็นต่ออีกว่าสำหรับใครที่คิดว่าไดมอนด์ไม่ได้ไปต่อเพราะดื่มแล้วทำงานไม่ได้ขอแจ้งให้ชัดเจนตรงนี้เลยนะครับตลอดการทำงานของไดมอนด์ผมไม่เคยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผมเต็มที่กับผลงานเสมอครับขอบคุณครับอ่านี่หลังจากที่ อ่าเพิ่นได้โพสต์ลงไปแล้วเนาะครับอ่าหลังจากนั้นครับพี่น้อง คนที่สองครับระน้อยกาฬสินธุ์ลำเพลินครับพี่น้องเนาะก็ได้มาโพสต์คือกันครับพี่น้อง ว่า ปีที่จะมาถึงเราไม่ได้เดินสายกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อแบบถาวรด้วยเหตุผลใดนั้น บอสโจแจ้งว่าไม่ทราบเป็นมติของทีมบริหารใหม่ที่บอสโจโพสต์ก่อนหน้านั้น แล้วเรื่องน้ำเมาแทบไม่ได้แตะ ขอบคุณระยะเวลาการทำงานเก้าปีของบ้านสาวน้อย แฮชแท็กใครจะคิดแบบไหนพูดแบบไหนพูดไปเลยเราจะรู้ดีในตัวเราคนที่รักเราจะรู้ดีในตัวเราแต่เราเชื่อว่า เอฟ ซี หลายคนเห็นในศักยภาพการทำงานความใส่ใจของเราแม้กระทั่งบอสเองก็ชมการทำงานเราดีใจที่ครั้งหนึ่งเราเคยได้ร่วมงานกับทุกคนที่เรารักแฮชแท็กให้มันจบวันนี้จะไม่พูดถึงอีกแฮชแท็กส่วนทัวร์คนจะสาบ ขอให้พูดมาแบบไหนแล้วได้คืนแบบนั้นมนุษย์ที่มีความเป็นมนุษย์จะไม่พูดเอาสะใจพูดให้คนอื่นเสียหาย แฮชแท็กขอบคุณอย่างสุดหัวใจแม่สุภาพแล้วก็บอกว่าขอบคุณนะที่ครั้งหนึ่งเคยดีใจที่น้องกลับมาอุ่นใจดีใจที่น้องกลับมาขอบคุณที่ร่วมงานกันเก้าปีครับแล้วหลังจากที่ละหน่อยกาฬสินธุ์ลำเพิ่นโพสต์ลงไปแล้วก็ได้มาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์พอดีว่าไม่เป็นไรครับขอบคุณทุกคนครับที่เข้าใจให้กำลังใจอย่าตำหนิพี่โจนะครับไม่เกี่ยวกับพี่โจระน้อยคงไม่เข้าเงื่อนไขโชว์ปีหน้าของทีมผู้บริหารชุดใหม่ยังไงก็ยังเป็นกำลังใจให้บ้านสาวน้อยครับทุกคนด้วยนะครับระน้อยก็จะอยู่ในใจ เอฟ ซี สาวน้อยตลอดไป อ่า แล้วก็ได้มา แสดงความคิดเห็นต่อว่า แล้วขอแก้นะครับหลายช่องลงข่าวหรือหลายคนเข้าใจ เหมารวมว่าคนที่ลงเป็นเพราะแอลกอฮอล์ฤดูกาลนี้ผมแทบจะไม่ได้แตะแอลกอฮอล์เพราะขับรถเองเรื่องลางานถ้าพ่อไม่ตายไม่ได้ทำบุญก็แทบจะไม่ได้ลางานฉะนั้นเลิกพูดเรื่องเล่าให้เข้าใจตามนี้ครับให้มันจบที่โพสต์นี้แล้วเราไปเริ่มใหม่เดินทางต่ออ่า เพิ่นก็แสดงความเห็นต่ออีกว่าครับ ขอให้ยังติดตามกันครับ เอฟ ซี สาวน้อยอันเป็นที่รัก ขอให้รักสาวน้อยแบบนี้ตลอดไปแล้วก็แวะให้กำลังใจและน้อยแบบนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือองค์กรที่มอบความสุขให้ เอฟ ซี มอบชีวิตให้กับศิลปินและครอบครัวตลอดจนสังคมต่างๆอย่าหมดศรัทธากับบ้านหลังนี้นะครับหนูไม่ได้มาโพสต์เพื่อให้ตัวเองดูดีมาโพสต์เพื่อปกป้องตัวเองและทำความเข้าใจกับ เอฟ ซี ที่ติดตามผลงานที่รักกันบนบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนี่เพิ่นก็ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อจากที่เพิ่นโพสต์ไปแล้วอ้าวคนต่อไปครับพี่น้องก็คือคนที่สามต้นน้ำอ่านี่แหละครับเพิ่นก็ได้โพสต์คือกันว่า หลายๆคนที่จับตามองว่าผมจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อ ใช่ครับผมไม่ได้ไปต่อครับแฮชแท็กสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามผมไม่รู้เพราะผมไม่ได้รับคำตอบหรือการชี้แจงจากผู้บริหารและบอสโจเวทีนี้คือเวทีที่แจ้งเกิดผมครับผมมั่นใจว่าผมมาด้วยความสามารถของผมเองจริงๆแฮชแท็กร้องเล่นเต้นรำอาจจะเป็นเพราะตัวผมเองที่ยังมีประสิทธิภาพไม่มากพอตามเกณฑ์มาตรฐานของวง ขอบคุณตลอดระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลครึ่งที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ประสบการณ์การเป็นหมอลำวงใหญ่สุขทุกข์อยู่ที่นี่หมดขอบคุณหนุ่มโจโยมนินนามวงสาวสาวน้อยเพชรบ้านแพงนุชปิงอนงนาถย่าสุภาพป้าอำนาจที่มอบ โอกาสและวิชาชีพให้ผมได้ทำมาหากินตลอดระยะเวลา ที่ผ่านมาทำให้มีทุกวันนี้ทำให้ชีวิตดีขึ้นมากกว่าเดิม จะ อย่างไรก็ตามชีวิตและหน้าที่ต้องเดินต่อไปข้างหน้าขอแค่มีผู้ใหญ่เมตตาและให้พื้นที่ทำมาหากินต่อนะครับนี่ก็คือหลังจากที่เพิ่นได้โพสต์ไปก็มีแฟนคลับแฟนเพลงเนาะอ่าก็เข้ามาแสดงความเห็นกันอย่างมากมายครับอ่าอย่างวัดศิวดลนะครับก็บอกว่า take care นะนะออมแอมละไมเสียงทองก็บอกว่ารักน้องนะครับกำลังใจนะครับอ่าแล้วก็อาจารย์บิ๊กภูมิลินนะครับก็มาให้กำลังใจว่ากำลังใจครับอ่านี่ครับ อ่าก็เป็นเราบรรดาศิลปินน้ำกันเองนะครับก็มาแสดงความ นะครับคิดเห็นเนาะพี่น้องเนาะเอาคนต่อไปคนที่สี่ครับเอกอภิวัตรครับพี่น้องเนาะกับอะไรโพสต์วางสิครับตลอดระยะเวลาสองปีกับบ้านหลังนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันนี้เอกมาลาขออนุญาตลาพ่อโจแม่นุชแม่สุภาพเพื่อนร่วมงานทุกๆคนและพี่น้องแฟนคลับสาวน้อยเพื่อที่จะไปหาประสบการณ์และพัฒนาตัวเองในอาชีพหมอลำขอบคุณพ่อโจที่ให้โอกาสในหน้าที่การงานเพื่อให้เอกได้แสดงศักยภาพของตัวเองบนเวทีแห่งนี้ตลอดระยะเวลาที่อยู่บ้านหลังนี้ครับอ่า แฮชแท็ก เอกสิไปอยู่ใสก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่น้องซ้อยเสียและตามไปเป็นกำลังใจให้เอกแน่เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่อยู่เคียงข้างเส้นทางฝันของเด็กน้อยคนนี้นะครับอ่านะครับนี่ ก็เป็น เอกอภิวัตเนาะพี่น้องเนาะอ่าคนต่อไปครับคนที่ห้าครับพี่น้องโลโก้นะครับอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ได้แสดงความคิดเห็นคือกันครับพี่น้องว่า สี่เดือนที่ผมได้มีโอกาสยืนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงผมโลโก้ต้องขอกราบขอบพระคุณโอกาสจากพ่อโจที่ได้มอบโอกาสครั้งนี้ให้ผมได้เรียนรู้การเป็นศิลปินหมอลำได้ประสบการณ์หลายๆอย่างครับขอบคุณบ้านหลังนี้ที่ให้ผมได้เรียนรู้การทำงานในด้านนี้เพื่อไปต่อยอดในอนาคตด้วยรักและเคารพทีมผู้บริหารทุกท่านโลโก้กราบขอบพระคุณทุกความเมตตาจากพ่อโจสอนุชแม่สุภาพป๋าอำนาจ ขอบพระคุณพ่อกรรชัยและทุกๆท่านทุกคนในองค์กรสาวน้อยเพชรแพงด้วยรักและเคารพครับแล้วก็มีแฟนคลับแฟนเพลงก็มาแสดงความ นะครับ ห่วงใยนำเนาะครับพี่น้องเนาะ มาแสดงความเห็นกันอย่างหลากหลายครับผมแล้วคนต่อไปครับพี่น้อง คนที่หกครับ น้องปลายอ่าได้โพสต์ด้วยกันว่าไว้เจอกันใหม่นะถ้ามีโอกาสขอบคุณ พ่อโจและที่ให้โอกาสให้เด็กน้อยคนนี้ได้มาทำตามที่อยากทำขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้เด็กคนนี้ค่ะ จังใดก็ฝากติดตามลาในเด้อจ้าหนูกับใจหายคือกันจ้า คันลามีโอกาสสิกลับมาใหม่จ้าขอบคุณพี่ๆทุกคนนะ ที่อยู่กับหนูมาตลอดแล้วเจอกันไหมรักและคิดถึงบ่ได้ไปต่อเด้อจ้านี่ครับก็เป็นหกคนหกศิลปินนะครับที่บ่ได้ไปต่อกับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องอ่าซึ่งก่อนหน้านี้ครับพี่น้องก่อนจะมีการโพสต์ศิลปินนะครับพี่น้องเนาะบอสโจเพิ่นก็ได้โพสต์นะครับ ว่าจังสี่ครับ มีศิลปินหลายคนที่ไม่ได้ไปต่อเนื่องด้วยทีมผู้บริหารได้ตัดสินไตร่ตรองภาพรวมอย่างถี่ถ้วนผมเคารพการตัดสินใจของทีมผู้บริหารกฎระเบียบขององค์กรกับการ สู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อความเป็นเอกภาพของการปกครอง ศิลปินบางคนหน้าเวทีเหมือนจะมาดีแต่เสียทีที่น้ำเมานะครับอ่านี่ก็คือก่อนที่จะมีการปลดศิลปินหกคนนะครับเพิ่นก็ได้โพสต์ก่อนหน้านี้แล้วนะครับอ่า ก็แฟนคลับแฟนเพลงนะครับก็ให้กำลังใจนะครับทั้งสองฝ่ายก็แล้วกันนะครับพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆนะครับพบกันกับบ่าวเอในคลิปต่อไปก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ